สวนดอกไม้ที่สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ ป๊าด งามค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ งามเหลือเกิน งามค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ ไปตรงนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่ามาเก็บตรงนี้เด้อ เมื่อบัดนี้เพิ่นว่า อยู่ใต้นี่ค่ะ ใต้นี่ก็สิฮ้อนแน่เด้อบัดเนี้ย ต่อสิเก็บเอาผักนำเนาะจ้ะพี่น้อง เก็บเอาผักหอมไปนำค่ะ ทางไหนเนาะ สามีกับย่าอยู่มุมไหนเนาะ พากันมาเก็บสตรอเบอรี่อีกครั้งค่ะ ใกล้สิวายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใกล้สิวายแล้วสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน หวานหวานป่านี่ค่ะ โอ้ย ดูค่ะทุกคนค่ะ ป่านี่สิหวานมากเลยค่ะ ลูกชายกับย่าเพิ่น ลูกชายกับแม่เพิ่นไปเก็บอยู่พู้น ป๊าด ตรงนี้ <laughs> ดูค่ะ ป่าทางนี้สิหวานกว่าป่าทางไอ้คอสตาร์ดค่ะพี่น้อง หวานฉ่ำเลยเนี่ย บ่มีเปรี้ยวเลยค่ะ แต่ว่าต่อสิ อื้อหือ ดูค่ะทุกคนค่ะ ต่อสิเก็บเอาไปหลายๆ อยู่ดอกแถวเนี่ย เพราะว่าบ่มีเวลามาเก็บอีกแล้ว ต่อไปนี้ก็สิเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าสิเก็บเอาไปหลายๆ ก่อน ดูนี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ปานมะเขือเทศละค่ะ อุ้ย ต่อก็สิขอกินคักๆ ก่อนเด้องวดนี้เนาะ ขอชิมค่ะ ขอชิม ไม่ใช่ขอกินค่ะ ขอชิมค่ะ ดูค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน ลูกใหญ่ๆ ขอชิมแซ่บๆ นะคะพี่น้อง มันฉ่ำอีหลีงวดนี้ค่ะ ฉ่ำมากค่ะทุกคน ลูกเล็กๆ นี่ก็ยังฉ่ำใหญ่ค่ะ กลมๆ หวานหวานพี่น้อง สิชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ชิมให้พี่น้องเบิ่ง บ่หวาน ดูค่ะ ดูค่ะ วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะค่ะพี่น้อง มากับแฟนแล้วก็กับย่าค่ะ ย่าเพิ่นบอกว่า เธออย่ากินนะ เพิ่นว่าเด้ เธออย่ากินในป่านะว่า เพิ่นอยากอายแหมค่ะ ต้อว่าต้อบ่กินดอก แต่ว่าย่าอย่ามาใกล้ต้อก็แล้วกันว่า ต้อบอกว่า แม่ย่าอย่ามาใกล้ต้อเด้อว่า ลูกสะใภ้คนนี้บ่กินดอก แต่ว่าคันเจ้ามาใกล้เจ้าสิเห็นข้อยซิมว่า แล้วปล่อยให้ลาวไปกับอันลูกชายหล้าลาว ลูกชายหล้าลาวเอาใจแม่ดีแท้เดะ จั่งซี้ล่ะ คนฮู้จักความ ดูค่ะ เปิดเอาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มสิ คนก็เริ่มมาเก็บ คนมาเก็บมาหลายแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้เปิด บ่คือทางป่า ที่พี่สาวต้ออยู่ค่ะ ทางพุ้นมันสิหลาย แถบนี้มันสิมีป่าเดียวนะคะทุกคนค่ะ แถบนี้มีป่าเดียว คนก็เลยมาเก็บหลายนะคะ เสียงเด็กน้อย เสียงเด็กน้อยเล่น เสียงเด็กน้อยเว้ากันแตกแซวๆ <laughs> เพิ่นพาลูกพาเต้ามาเก็บกินนะคะ พุ้น แดงจึ่งขึ่งอยู่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่พี้ คันหาเห็ดอยู่ทางนี้บ่ได้เปิดหาปานนี้เด้อ ป๊าด ให้มาเก็บอยู่ใต้ทุ่นนี่มันก็ฮ้อนตายตั๊วคนแหม โอ้ย ฮ้อนค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ผ้ายางสิมันก็ฮ้อนแล้ว เก็บกินก่อนเด้อ ตั้งใจมากินโดยเฉพาะ ค่ะ หวานคักหวานแน่ หม่องนี้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ Jag tycker om äta jordgubbar. Thomas ska köpa i ICA till mig. Jag sa nej, jag vill plocka själv. <laughs> อุ้ย แฮ หม่องนี้งาม นี่ หน่วยใหญ่ๆ อึ๊บ สามีต่อฮ้อนถอดเสื้อเลยค่ะทุกคน เพิ่นฮ้อนเพิ่นเลยถอดเสื้อเลย ย่าก็เก็บอยู่ฝั่งนั้นค่ะ เก็บผักหอมก่อนบัดเนี่ย เก็บผักหอมในสวนป่าสตรอเบอรี่ ผักหอมฝรั่งนะคะ อ่อนๆ ค่ะทุกคน เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งใส่ไก่ นี่ต้นใหญ่เลยค่ะ ต้นใหญ่เลย โอ้ย อ่อนๆ ค่ะทุกคนค่ะ อ่อนๆ จ้ะ จะกินแซ่บแน่บัดเนี่ย ต่อชอบมาสวนสตรอเบอรี่ก็เพราะมาหาเก็บผักนำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หาผักไป มานี่บ่เสียเปรียบ ได้ทุกอย่าง แมงมันกัดแหม แมงอีหยังก็มันคือแมงเลียกบ้านเฮา มาหากัดคนคักแท้ เอ้ย อู้ ตัวนี้อวบๆ นี่ค่ะ คนมักกินผักก็หาแต่ผักกินเนาะ มักอีหลีผักเนี่ย มื้อนี้ต้อเตรียมพร้อมมากค่ะทุกคน เตรียมพร้อมมาก เอากรรไกรมานำค่ะ ต้อสิมาตัดหญ้าเอ็นยืดไปต้มเฮ็ดแนวมัดผมนะคะ ต้อเอากรรไกรมานำค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้สิตัดเอาหญ้าเอ็นยืด สายน้ำติ สายน้ำเพิ่น โอ้ สตรอเบอรี่มันหน่วยงามแท้ เอาก่อน นี่ค่ะ ต้อสิตัดเอาเลยจั่งซี้ แต่ว่าต้อบ่เอาดอกมันนำเด้ ดอกมันนี่เอาไปบ้านเฮาปลูกก็สิดีคือกันนี่เนาะ พี่น้องเนาะ สามีต้อเว้าเนาะ ไอ้หญ้าเอ็นยืดเนี่ย ยามคนมีแผลนะคะ ยามเป็นแผล มีดบาดหรือหยังบาด เฮามาขยี้ ขยี้ ขยี้แล้วไปอุด อุดแผล เลือดก็สิเซาไหลเนาะค่ะ เพิ่นว่า แฟนต้อว่าเนี่ย ก็สมุนไพรของ Tohsweden เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัดเอาไปเลย ต้อก็สิเอาไปต้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามๆ แก่ๆ ก็เอาไปได้เลย เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปกินค่ะ เฮาสิเอาไปเฮ็ดแนวมัดผมค่ะ แก่เท่าใดก็แฮ่งมียาดี ตอนเอาไปเฮ็ดน้ำยานางต้อก็เอาไปเฮ็ดแล้วค่ะ ไปเฮ็ดไว้แล้ว นี่ คันดึงก็เสียวเอ็นมันเนี่ยค่ะ เอ็นมันตรงนี้ นี่ค่ะ เอ็นมันตรงเนี้ย เพิ่นเลยว่าหญ้าเอ็นยืด เวลาดึงมันสิเป็นเอ็น ต้อก็เสียว มันบาดมือคือกัน คันยามดึงเนาะค่ะ ก็ต้องเอากรรไกรมาตัดเนาะค่ะ เอาแค่กอสองกอก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันงามแฮง นี่จ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ สิเอาไปต้มเฮ็ดหมักผมใส่น้ำมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะทุกคน ใส่น้ำมันมะพร้าวค่ะ ดอกแก่ต้อก็สิเอาออก ต่อก็สิเก็บเอาผักขมต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไหนๆ ก็มาแล้ว มาเก็บเอานำกันเด้อค่ะ อ่อนๆ ถ้าลวกมันบ่แซ่บคือนึ่งนะคะพี่น้อง เฮาไปนึ่ง ไปนึ่ง ใส่ปลา ใส่ไก่ ใส่ปลา เบิ่งจ้ะ เบิ่งนี่ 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 แฟนต่อกับย่าเพิ่นก็เก็บอยู่พุ้น ต่อบอกว่ามาเก็บซุนี่มันจั่งบ่ฮ้อน ส่วนต่อก็สิเอาผักต่อละค่ะ อิ่มแล้ว กินอันนั้น สตรอเบอรี่อิ่มแล้ว ก็เลยสิหาเก็บผักบัดเนี้ย นี่หน้าก็เห็นเข้าฟ้า กะมานั่นฮ้อนคักแท้อีพ่ออีแม่เอ้ย ต่อเก็บเอาเบิดก่อนพี่น้อง มาดามบ้านนาอยากได้บ่น้อเนาะ เก็บผักป่า Tohsweden ค่ะ ผักขม Tohsweden ดอกนี่ก็อ่อนๆ อยู่ บ่ทันได้แก่ก็เอาได้อยู่ อุ้ย อ่อนๆ อ่อนอวบๆ ทั้งอวบๆ ทั้งอ่อน อุ้ย แมงก็ได้ แมงเลียก็เป็นตาซังคักแท้ กัดคนคักกัดคนแหน่ บ่สนใจหมากสตรอเบอรี่แล้วเด้อเนี่ย สนใจผักอย่างเดียว เนาะ Ja, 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 ไป Jag vet.
ตัดไปใส่แจกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ